สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สู่ผู้สู่คน มา มา พี่น้องมา ก้อยคือเก่าครับ อือ ขอโทษขออภัยคนมีกินดิบด้วยครับ มื้อนี้มา ขออนุญาตด้วยครับ นี่ อือ แก้คาวครับพี่น้อง มา มา เอาเลยครับ อือ ตับแข็งๆ เลยครับ นี่ มา ตับก่อนเลยครับ เพราะย่างกับบ่ได้ย่างครับเนี่ย อือ อือ คะน้าครับนี่ มา ซดจักคำครับ คะน้ากับตับ อืม ลองเนื้อสัน เนื้อเสือครับ มาพี่น้อง มา ขมอำลำ ครับ มา อืมคักคัก ดีใช่ครับบ่ขม มาซดคำใหญ่ๆเลยครับบัดนี้ ใบมะตูมซาอุครับอันนี้ อันนี้เบอร์เพบ้างครับขมอำลำ อืมเนื้อพวกนี้กรอบครับเนื้อเสือพวกนี้ ฮะคำนี้เลยครับบาดนี้ อ่ะเสือน้อยเกือกต้มเลยครับ อืมครับนี่ สุดๆเลย อืม อืมครับครับพี่น้อง โอ้ครับนี่ โอ้ตับอยู่พี่ครับตับ คุยเลยบาดนี้ตับ อืม อืมได้การ เนื้องัวน้อยครับน้อง สดๆเลย เขาเอ็ดแล้วก็ไปเอาเลยครับ โอ้ ตอนหลุดเตาเลยครับเนี่ย อ๋อ สดอีกคำก่อนนะครับ ตัวนี้ละลายในปากเลยครับตัวนี้ อ๋อ ผ้าขี้ริ้วจักหน่อย สี่กษัตริย์แล้วครับบัดนี้ เอาคะน้าใส่นำบัดนี้ อ๋อ บัดนี้ สี่กษัตริย์ คำใหญ่เลยครับบัดนี้ อ๋อ ผักใส่นำครับ อ๋อ คำนี้ครับ มา มา ต้อนพี่ต้อนน้องคำนี้มา ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบด้วยครับพี่น้อง อืม ดูเตาแล้วเนี่ย อ่า เนื้อ เนื้อเสือไปอีก โอ้ เริ่มสิอิ่มแล้วครับพี่น้องบัดนี้ อืม นะ อีกจะคำครับบัดนี้ กินได้สำอิ่มครับผมพี่น้อง อืม นะ พายุเครือก็มากินน้ำเดียวครับ โอ้ เหลือหลายอยู่ครับ มา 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 โอ้ ถ้าพี่ต้อนน้องครับ ภูไทน้อยมื้อนี้กะเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ พี่น้องครับ ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบครับ บ่กินแอลกอฮอล์ครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ